อีกไม่กี่วิครับคุณผู้ชม เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เฮ้ยว้าวว้าว ว้าว damage 21,000โอเค โอเคก็ยังได้ เหลือเวลาอีกไม่ถึง2นาทีคุณผู้ชม Brainrot Lock Up นะครับผมจะอัปเดตเข้าสู่ map Plants vs Brainrot แล้วนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจนะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้เล่นมากถึง8ล้านคนเลยโอ้โหเรานี่ถือว่าเป็นหัวแถวต้นน้ำเลยนะเราเนี่ยมาเล่นแรกๆเลยตั้งแต่ผู้เล่นแบบ 20,000 30,000 เนี่ยถือว่าก็รุ่นบุกเบิกได้อยู่นะคุณผู้ชมวันนี้มีอะไรอัปเดตเยอะมากๆเลยนะครับผมเนี่ยมายืนเฝ้าตรงร้านเมล็ดอยู่นะคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงอัปเดตเนี่ยโอ้โหเจนเดลแจกกระจุยกระจาย restock แบบบ้าคลั่งเลยนะครับผมได้พวกเมล็ดมาเยอะเหมือนกันเดี๋ยวดูกันเมล็ดผมได้โอ้โห ผมได้คุณแครอทมา16ต้นนะครับ tomato ต้นมะเขือได้มาอีก15ต้นครับ cocoa tank โอ้43ต้นนะครับแล้วก็อุ้ยเห็ดคุณผู้ชม เห็ดผมได้มา9เม็ดเลยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้แหละคุณผู้ชมเราจะมาปลูกเพื่อหาต้นยักษ์กันแน่นอนต้นยิ่งใหญ่ damage ยิ่งแรงดูดิวันนี้มันจะโผล่มาสักต้น2ต้นไหมนะคุณผู้ชมนะตอนนี้ติด snow นะครับเหลือเวลาอ้าว อัปเดตแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวทำไมมัน กระตุกกระตุกอย่างเงี้ยคุณผู้ชมตอนนี้หน้าจอมือถือคุณผู้ชมปกติเลยนะครับแต่ว่าตัวเกมน่าจะเพิ่มฟังก์ชันมานะครับเดี๋ยวผมไปปิดก่อนมันเป็นฟังก์ชันแบบช่วยให้ มือถือของน้องๆเนี่ยสามารถเล่นเกมได้แบบไม่ lag นะครับซึ่งเราเล่นคอมไงฮะอะไรอะหวังว่าทุกคนจะสนุกกับการโกงผู้ดูแลระบบอะไรวะ <laughs> มันแพร่มอะไรวะเนี่ย ต้นใหม่คุณผู้ชม mango seed นะครับผมหน้าตาเบลเชียวน่ารักโอ้โหเขาแจกแบบบ้าคลั่ง วันนี้ไอ้ปิมไม่ต้องจ่ายตังการกดคูณนะคุณผู้ชมเจนเดียวแจกแบบบ้าคลั่งเลยนะครับแล้วตอนนี้ rebirth ใหม่ก็มาแล้วใช้ตัวไซโกลีโทสนะครับผมกับตัวพิซซ่านะคุณผู้ชมซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยผมเตรียมไว้แล้ววันนี้เรากด rebirth กันนะครับคุณผู้ชมดูบ้านผมตอนนี้ part ที่แล้วรู้สึกว่ามันจะล้านกว่าๆใช่ไหมตอนนี้2 ล้านคุณผู้ชม 2,290,000 ต่อวินาทีซึ่งแน่นอนครับวันนี้มันจะหายจากเราไปครับเพราะผมจะกด rebirth นะคุณผู้ชมนะหลายๆคนน่าจะบอกว่าทำไมไม่เก็บไว้อะพี่ปิมเอาไปฝากตัวเด็กก็ได้อย่ากด rebirth ไปเลยเสียดายของแทนคนจริงเนี่ยมันต้อง rebirth เลยครับน้องแล้วพี่กดเกิดใหม่ทุกอย่างพี่หายเรียบอันนี้คือสูงสุดแล้วนะคุณผู้ชม500ตัวเราจะได้เห็นบอสใหม่กันนะครับวันนี้แม่ง เฮี้ยนเลย <laughs> แม่งเหี้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเอาแล้วเอฟไปตรงนั้นได้ไงอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้า ผมเดินไปไม่ได้คุณผู้ชมเอ๊ะมันไปไงอ่ะอ๋อเดี๋ยว อ๋อนี่อ๋อเรามาทางนี้ อ๋อเนี่ยจ่าย1 ล้านจ่าย1 ล้านโอ้ กูกด rebirth กูกด rebirth ไป รีบใส่ตัวเดี๋ยวเอาขายอัตโนมัติออกก่อนแม่งเก็บไว้หมดเลยทีนี้เก็บไว้หมดเลยทุกตัวคุณผู้ชม หาเงินหนึ่ง สมใส่นะครับผมหาเงินก่อน1 ล้านก็ไม่น่าใช่ปัญหาใหญ่อะไรปลดไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวคุณผู้ชมแป๊บเดียวนอกจากจะมี rebirth ใหม่นะครับผมตัว Brainrot ก็อัพมาใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมจะมีตัวนี้เข้ามาใหม่ครับตัวนี้จะเอาไว้ rebirth นะครับแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ ไอตัวที่มันเป็นวัวอวกาศอ่ะเขาปรับเปลี่ยนนะเขาออกไปแล้วมันจะกลายเป็น วัวมะเขือเทศแทนนะคุณผู้ชมสำหรับคนกด rebirth ไม่ต้องสงสัยว่าเอ้ยทำไมมันเปลี่ยนตัวนะครับจริงๆก็ตัวเดิมนั่นแหละแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนลักษณะของตัวมันนะครับไม่รู้จะเริ่มต้นรีวิวตรงไหนก่อนเลยคุณผู้ชมผมตื่นเต้นไปทุกอนูเลยตอนนี้แต่ผมอยากไปดูตรงนั้นก่อนเดี๋ยวลองเงินอีกนิดนึงนะคุณผู้ชมลองเงินอีกนิดนึงนะครับ โอเคได้แล้วไป ได้1 ล้านแล้วนะครับจ่ายเลย1 ล้าน ปลดล็อกอ๋อมันทะลุมาเลยคุณผู้ชมคืออะไรอ่ะ Warden Prison คุกนี่เราต้องเอาตัวพวกนี้มาใส่เหรอค้นหา Prisoner Brainrot ทั้งหมดเพื่อชัยชนะแล้วเราก็จะได้รับรางวัลใหญ่นะครับอ๋อนี่เป็นรางวัลใช่ปะวิธีการหาคือเราต้องหาตัวนี้เหรอตัวอเลซิโอนี่เหรอไหนดูในตัวนี้ก่อนอ๋อนี่ไงคุณผู้ชมเพียงแค่เราหาตัว Brainrot นะครับผมแล้วก็เอามาใส่เนอะใช่ไหมผมก็ใส่เข้าไปโอเค ก็จะปลดล็อกงี้เลยเหรอแล้วไงต่ออ๋อตัวต่อไปคือฉลามอ๋อคือทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้รับของรางวัลไปเรื่อยๆใช่ปะเฮ้ยเจ๋งว่ะฉลามมาแล้ว ใส่เข้าไปเข้าคุกอ๋อติดคุกอ๋อติดคุกอ๋อติดคุกแม่งเอ้ย <laughs> บานิโต้นี่แล้วตัวมันไม่ได้หายากด้วยนะคุณผู้ชม ตอนนี้ 18% แล้วคุณผู้ชมหาเรื่อยๆเลยนี่โอ้โหแล้ว ไอ้ปิมมันมีทุกตัวด้วยดิฮะ พอเราได้ครบมาแล้วเราก็จะได้ของนะคุณผู้ชมซึ่งของเมื่อกี้คืออะไรวะดูไม่ทัน น่าจะเป็นแถวๆนี้ป่ะ Taser หรอน่าจะเป็นตัวทำ damage ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนที่เราจะได้ Taser เราได้นู่นได้นี่มาเยอะมากเลยนะครับและเราก็สามารถกด restart ได้จ่าย50 ล้านแล้วก็เล่นใหม่วนไปเรื่อยๆรับของรางวัลไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมแต่อันเนี้ยน่าสนมันมีไว้ทำอะไรวะ ลอง ใส่ F อ๋อน่าจะมีไว้ฟาดตัว Brainrot ป่ะโอเคนี่ก็เป็นตัวกิจกรรมนะครับเดี๋ยวผมลองฟาด Brainrot ดิไหนมาตีเบน อ๋อมันล็อกครับมันเอาไว้ล็อก brainrot ให้อยู่กับที่เลยในกรณีที่เพื่อนๆเจอ brainrot ที่แบบโอ้โหมันสู้ยากมากเลยพี่ปิมผมยิงมันแทบจะไม่เข้าเลยใช้น้ำแข็งมันก็ slow ก็จริงแต่ว่ามันก็ยังเดินอยู่คุณผู้ชมสามารถใช้ไอ้กุญแจเนี้ยล็อกให้มันอยู่กับที่ได้เลยอุ้ยโคตรเจ๋งเอ้ยอันนี้เจ๋งว่ะเดี๋ยวก่อนนะโคปูซิโนอันนี้น่าจะเป็นรางวัลที่มาจากเล่นกิจกรรมเมื่อกี้ใช่ไหมคุณผู้ชม แล้วก็ อันนี้ด้วยซันซิโอ seed ใช่ปะไอพวกเมล็ดพวกนี้เนี่ยไม่มีขายในนี้ครับใช่ไหมมึงดูให้ชัวร์นะ <laughs> ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยบางเมล็ดถ้าคุณผู้ชมอยากได้ต้องทำกิจกรรมเท่านั้นนะครับผมไม่มีขายในร้านค้านะครับอุ้ยดีนะมันดูแบบ Limited Edition ดีนะคุณผู้ชมต่อให้ผมกด rebirth ครั้งใหม่ไปเนี่ยนะครับผมโชคผมเนี่ยยังคูณอยู่ที่15อยู่นะคุณผู้ชมไม่ได้มีคูณเพิ่มนะครับเพราะว่าตอนที่เรากำลังจะกด rebirth เนี่ยเขาแจ้งไว้เลยว่าเราจะได้โบนัสโชคเนี่ยเพิ่มอีก 50% นะครับแต่ว่ามันน่าจะตันที่15แล้วแหละคุณผู้ชมน่าจะไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับจนกว่าจะมีการอัปเดต patch นะคุณผู้ชมจากที่ผมลองเช็คเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเราเอาตัวมะเขือเทศนะครับผมหรือว่าเจ้าตัวเห็ดเนี่ยนะครับผมเอามาผสมเนี่ยก็ยังไม่ได้นะครับตัวเกมน่าจะยังไม่ปลดล็อกนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมลองวางให้ดูเห็นไหมมันบอกเลยว่ายังผสมไม่ได้นะครับน่าจะยังไม่มีตัวมานะเดี๋ยวผมรอดูบอสก่อนถ้าเราเห็นบอสกันเมื่อไหร่เนี่ยเป็นอันแบบสิ้นสุดและ finish แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเก็บต้นไม้ทั้งหมดครับและเราจะปลูกหาต้นไม้ยักษ์กันคุณผู้ชมวันนี้ คาดหวัง สัก ต้นสองต้นละมั้งอาจจะหวังสูงอาจจะหวังเยอะไปนะคุณผู้ชมแต่มันน่าจะมาหน่อยนะต้นสองต้นนะถูกไหมตอนนี้เหลืออีกประมาณ10ตัวครับเราจะได้เห็นบอสตัวใหม่ที่เราเพิ่งจะกด rebirth มานะคุณผู้ชมนะขอดูหน้าค่าตาหน่อยดิว่าบอสเองหน้าตายังไงเดี๋ยวผมเตรียมกุญแจมือเลยเผื่อในกรณีที่เราแบบไม่ไหวจริงๆกุญแจมือกุญแจมืออยู่ไหนว่ากุญแจมืออุ๊ยลองใช้ taser เลือดหมด ฮะอ๋อมันรีเลยคุณผู้ชมผมจะต้องมานั่งไล่บอสใหม่ตั้งแต่หนึ่งถ้ามันเป็นกรณีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะรื้อต้นไม้ทั้งหมดเลยครับแล้วผมจะเริ่มปลูกเลยพอเรารื้อหมดแล้วเนี่ยตัว brainrot มันจะไม่วิ่งออกมานะคุณผู้ชม เนี่ยตัว brainrot หมดล็อตนี้ก็น่าจะไม่วิ่งแล้ว เห็นไหมมันจะไม่ออกมาแล้วคุณผู้ชมเรามาทำภารกิจระดับชาติกันคุณผู้ชมครับเริ่มจาก ต้นไม้ใหม่ก่อนละกันเนาะคุณผู้ชมจะได้เห็นพร้อมกันนะครับนี่ต้นที่ได้จากกิจกรรมคุณผู้ชมใช้เวลา20นาทีก็ไม่นานนะแล้วก็มีต้นนี้เป็นต้นใหม่ที่มาจากกิจกรรมเดี๋ยวผมปลูกต้นกิจกรรมก่อนนะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ดีป่ะเพราะว่าต้นนี้แค่2นาทีเองคุณผู้ชมแล้วก็มีต้นนี้ผมปลูกให้หมดเลยนะต้นใหม่โอ้โหแม่งโตอย่างเร็วเลยคุณผู้ชมเป็นมะเขือม่วงนะครับแล้วก็ต้นนี้ โอ้ต้นนี้ไม่ถึงนาทีครับก็น่าจะต่างระดับไปแต่ต้นนี้น่าจะดีสุดนะครับเพราะใช้เวลาปลูก20นาทีเลยจะเป็นธีมนักโทษคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นนะจะเป็นแบบโดนแบบโซ่คล้องไว้ น่าสน premium water อ๋อมันปลูกไวเลยคุณผู้ชม premium water โอ้โหดูดิเชี่ยอย่างเจ๋งโอ้ เป็นทีมนักโทษทีมนักโทษชอบชอบชอบโอ้โหนี่คุณผู้ชม เป็นคุณตำรวจถือกระบอง damage 3,900 นะครับใช้ได้เลยนะนี่ damage 500ครับตัวนี้ไก่สุดนะ damage 25ครับแล้วก็ทานตะวัน damage 414ตัวนี้เนี่ยเป็นระดับศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชมคือถ้าเราทำต้นใหญ่ได้ damage ก็ไม่ธรรมดานะครับเราจะเก็บก่อนนะครับซึ่งเป้าหมายเราไม่ใช่ตัวพวกนี้ตัวพวกนี้มันเป็นตัวอัปเดตนะครับ เป้าหมายเรามันอยู่ตรงนี้ไปที่เมล็ดเราจะเริ่มจากต้นอะไรก่อนดีคุณผู้ชมเอาต้นนายแครอทก่อนไหม นายแครอทเนี่ยผมมีอยู่16ต้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะสแปมปลูกให้หมดเลย นี่แหละนี่แหละเอาให้หมดคุณผู้ชมเอาให้หมดเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ต้นใหญ่ไหมฝากกดไลค์เป็นแรงใจให้กับพี่ปิมด้วยนะครับแต่ให้ดีที่สุดเนี่ยเราต้องปลูกตอนที่แบบมีฤดูอะ mutation มาอะไรเงี้ยเราควรปลูกตอนนั้นนะครับมันจะมีโอกาสติด mutation ด้วยแต่ผมขี้เกียจรอแล้ววันนี้คือตั้งใจทำคอนเทนต์นี้เลยอะอีกไม่กี่วิครับคุณผู้ชม เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ว้าวว้าว ว้าว damage 21,000โอเค โอเคก็ยังได้ เราภูมิใจอ่ะที่เหลือจะ damage แบบกุ้งกิ้งนะ 8,000 4,000 3,500 21,000ไปต้นต่อไปกันคุณผู้ชมผมกำลังตื่นเต้นเลยเนี่ยขอใหญ่ๆมาสักต้นนึงเนี่ยโอ้โหคือเรากรี๊ดเลยเมื่อกี้มีตัวติดทองมาด้วยนะคุณผู้ชมโอ้โหต้นนี้แหละ เห็นแล้วมันชื่นใจ โอ้โห damage 21,000เห็นแล้วมันชื่นใจจริงๆเมล็ดต่อไปที่เราจะทำนะครับผมคือต้นมะเขือเทศครับคุณผู้ชมครับมีทั้งหมด15เมล็ดนะครับดูว่าจะมีใหญ่ๆหลุดมาบ้างไหมนะคุณผู้ชมสแปมเลยครับขอให้ใหญ่สักต้นนึง damage 4-5 หมื่นขึ้นไปอะ แค่นั้นน่ะไอ้ปิมก็ชื่นอกชื่นใจแล้วจริงๆไม่ได้ขออะไรเยอะแยะเลยจากเกมขอเห็น damage 4-5 หมื่นได้ไหม แบบบ้าๆข้างๆอ่ะ ได้ไหมจ๊ะอุ้ยเขาบอกว่า อ๋อต้องจอยเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะอ๋อตอนนี้มีเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมอาจจะต้องจอยเซิร์ฟเวอร์ใหม่เผื่อมีอะไรอัปเดตอีกนะครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนมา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 ก่อน ขอดีๆขอดีๆ8 7เริ่มโตแล้ว ไม่มีเลยสักต้น ทำไมเป็นเงี้ย คุณผู้ชม ดูดิ damage เยอะสุดคือ 12,000 อย่างงอมว่ะแชท damage คือกากเลย เดี๋ยวผมรีเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับโอเคตอนนี้เป็น 3515 แล้วนะคุณผู้ชมสังเกตด้านบนขวานะครับดูซิมีอะไรมาขายไหมไม่มีทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย <laughs> มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนี่หว่า <laughs> เรามาดูเมล็ดเห็ดกันคุณผู้ชม ไม่คาดหวังนะอันนี้พูดตรงๆเลย ไม่คาดหวังแล้วผมเจอแครอทเมื่อกี้ไปผมไม่คาดหวังกับเห็ดแล้วอะนี่พูดเลยไม่คาดหวังอะไม่คาดหวังจะได้ไม่ผิดหวังไงปิม ถ้าเราไปยิ่งไปคาดหวังอะไรนะคุณผู้ชมแล้วมันไม่ได้อย่างที่ ใจเราหวังนะเอ้า เจนเดลแม่งหลอกให้เรารีเซิร์ฟ แล้วคูณไม่ก็หายเจนเดล เชี่ยแม่งหลอกกู มันหลอกปิมอย่ารู้สึกผิดเลยว่ะไอเอฟเล่นเซิร์ฟเดียวกับเรานะแล้วผมไปกดรีเซิร์ฟนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะกดคืนให้น้องนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะเสียสิทธิ์นะฮะ ไอ้เจนเดล กูแค้นมึงว่ะอันนี้น่าจะไม่ลดแล้วป่ะ น่าจะลดน้อยแล้วคุณผู้ชมจริงๆรอได้นะครับแบบเซอร์ไพรส์ไงหันมาแบบแอะแอะอันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยรอเซอร์ไพรส์หน่อย20วินะเดี๋ยวเราจะหันหลังกลับไปแล้วแบบค่อยๆแง้มาเหมือนเราเปิดไพ่อะลุ้นขอบลุ้น ค่อยเลื่อนจอ สังเกตด้านซ้ายมือนะคุณผู้ชม ลุ้น เห็นขอบแล้วเห็นขอบแล้ว ไอ้ควาย เดี๋ยวเรามารีวิวเจ้า มะม่วงกันนะคุณผู้ชม ผมกดเลย949 Robux นะครับ mango จัดให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ โอ้โหแม่งเป็นชั่วโมงอะ ใช้เวลาปลูกเป็นชั่วโมงคุณผู้ชม แสดงว่า damage ต้องล้นเหลือ ต้นต้องโคตรเท่40วิครับ ขอแจมแจม คือ รู้อยู่แล้วว่า damage มึงเยอะแต่มึงช่วยต้นใหญ่หน่อยได้ไหม ขอแอคสาวอ่ะขอสาวหน่อยได้ไหม ผมจะดูมันเติบโตผมจะไม่หันหนีมันผมจะเห็นความยิ่งใหญ่ของมันเจ้า mango ไอ้ damage 9,000โอ้โหแม่งแอบแบลเจ้า damage 9,000มาเดี๋ยวเราจะมา ปั๊มบอสกันนะคุณผู้ชมนะแต่จะเริ่มจากนายแครอทก่อนนะครับจะมีตัวนี้ที่ติดทอง damage 11,000 ตัวนี้ damage 7,000ตัวนี้คือตัวใหญ่คุณผู้ชมนี่ เห็นแล้วมันภูมิใจประมาณนี้ผมกดคูณเลยดีกว่านะครับแม่งเฮ้ยโดนเหลี่ยม แม่งบอยออกเซิร์ฟ <laughs> โดนเหลี่ยมเขาให้เต็ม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 คูณ4 max แล้วนะคุณผู้ชมแล้วเราก็จะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับเหมือนเดิมคุณผู้ชมเรากดจัดหนักจัดเต็มกันทุก part อยู่แล้วนะครับ กดจัดหนักจัดเต็มนี่ยา speed ครับแล้วก็ยาโชคดีคุณผู้ชม ตัว Brainrot จะได้เดินออกมาเร็วๆนะครับผมเพราะเรารีบที่จะหาบอสนะครับ โอเคตอนนี้เรามีเงินอยู่92ล้านโอ้โหชีวิต <laughs> ทำไมกูมันอับจนหนทางขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยแต่เรามีไข่นี่หว่า ลืมไปเลย นี่ไข่โชคดีลับเพียงแค่เราเปิดหาตัวในไข่ แล้วก็เอาไปวางแค่นั้นเราก็ได้เงินแล้วใจเย็นๆนี่เราก็ใส่ไปแค่นี้เราก็ได้เงินแล้ว มา ทนลำบากอยู่ตั้งนานเพิ่งจะคิดออกต่อไปเราจะมาเรียง tomato กันคุณผู้ชม tomato เนี่ยผมมีต้นใหญ่ก็แค่2ต้นนะตอนนี้จะมีต้นตัวเอ้ย ทำไม damage ผมลดอ่ะตอนแรก damage ผม 45,000 คุณผู้ชมต้นเนี้ย โอ้ เกม nerf อีกโอ้ แม่งเอ้ย ได้ก็ยากจะมา nerf กูอีกงอมอ่ะคุณผู้ชมนี่พูดตรงเลย นี่งอมจริงเนี่ยไม่ตลกเลยเนี่ย damage ก็โดน nerf กว่าจะได้มาสุดแสนจะลำบากนะครับ nerf กูอีก โอ้ 1.8 โล 1.4 โลเดี๋ยวไล่ damage ที่มันเกินหมื่นก่อนนะครับโอ้โห ต้นกูก็มีอยู่แค่เนี้ย มึงยังมัน nerf กันใจมึงนี่มันอำมหิตผิดมนุษย์มนานะเจนเดล อ่ะประมาณนี้นะครับผมต้นมะเขือเทศนะครับต่อไปจะเป็นต้นเห็ดโอ้แต่ต้นเห็ด damage เยอะคุณผู้ชมดูดิ 20,000 ต้นนี้คือ 35,000 เลยนะครับน้ำหนักอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ damage คือเฟี้ยวเลยบางต้นก็ใหญ่นะเห็ดแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่แบบบึ้มบั้มซัมเบ้ไงอันนี้คือเราวางแต่ต้น secret นะคุณผู้ชมตอนนี้ในเกมมีต้น secret แค่4ต้นนะครับผมต้นสุดท้ายจะเป็นมะม่วงนะครับแม่งทุเรศ <laughs> damage 9,200 โอเคครับคุณผู้ชมครับ part นี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกัน part หน้าเดี๋ยวมาหาอะไรทำสนุกสนุกให้คุณผู้ชมดูอีกนะครับผมฝากด้วย Tundershop นะครับผมใครที่กำลังมองหานะครับผมเซ็ต rebirth หรือจะเป็นตัวมังกรทำเงินหรือจะเป็นต้นไม้หรือ Grow a Garden หรือ 99 คืน ID ไก่ตันก็มีทั้งหมดนะครับผมเชิญเลยที่ Tundershop นะครับเจอกัน part ต่อไปครับ